เอาล้ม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 
ล้มล้มแล้ว
เอามาทางนี้มาทางนี้
พี่มัน มาจากไหน พี่ไปหนู
เอาล้ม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  น้องพิมพ์ทำไม่ดีน้องพิมพ์กลับมาทางเจเจดิ พิมพ์ครับอ้าวเออเอาเข้าไป <laughs> รอน้องก่อนน้องพิมพ์น้องคว่ำแล้ว เบาๆน้องพิมพ์
พี่อย่านั่งนะ เฮ้ยอย่าพิมพ์นี่
เออดีก็นั่งหลังมั่ง ระวังหัวทิ่มกันสองคนพี่น้อง
นั่นนั่นนั่น บึ้บบึ้บ เจ๊ไหวไหมล่ะ
ผิวนี้หมองคล้ำแถมรูขุมขนกว้างใหม่